แจ้งเกิดฟ้าผ่า4ราศีครึ่งปีหลังดวงเศรษฐีสูงลิ่ว เงินทองไหลมาเทมา การเงินก้าวหน้าชีวิตก้าวไกล อันดับหนึ่งชาวราศีตุลทางหน้าที่การงานถือว่าไปได้สวย แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่รับรองว่าคุณจะสำเร็จหายเหนื่อยโดยอัตโนมัติ แถมมีเกณฑ์ดวงดีแบบเรื่อยๆ และเป็นแบบโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้มีเงินรับทรัพย์ดี สามารถเก็บเงินได้ล้วนๆ ด้านความรักนั้น คนมีคู่เรียกได้ว่ากิ่งทองใบหยกของจริง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนที่ถูกใจ อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกร ดวงการงานหลังจากที่คุณเหนื่อยและทุ่มเทกับการทำงานมานาน คราวนี้จะได้ค้นพบความสำเร็จความสมหวังแล้ว แถมมีเกณฑ์จะได้หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมด มีโอกาสทำเงินเข้าบัญชีได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้รายจ่ายลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้นส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่ ยิ่งนานวัน ยิ่งผูกพันแน่นแฟ้น ส่วนคนโสด มีโอกาสคบหาดูใจกับคนที่มีฐานะเพียบพร้อม และมอบความจริงใจและจริงจังให้กับคุณ อันดับ3ชาวราศีมีน การงานช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะงานเยอะแต่โดยรวมแล้วถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม แถมมีโอกาสทำเงินเข้าบัญชีอย่างต่อเนื่อง หากคิดฝันหรือวาดฝันอะไรเอาไว้ ช่วงนี้จะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ดวงชะตาถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับด้านความรัก คนมีคู่ยิ่งนานวันยิ่งรู้สึกผูกพันแบบแน่นแฟ้นส่วนคนโสดมีโอกาสคบหาดูใจกับคนที่ฐานะดี มีเงินทองมากล้น แถมทำให้คุณนั้นมีความสุขในชีวิต สุดท้ายนี้ชาวราศีพฤษภ ด้านการงานมีเกณฑ์ดวงดีแบบเรื่อยๆ และค่อยเป็นค่อยไป การงานจะปังแต่ช้าหน่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องใจร้อน ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีความสำเร็จจะมาเยือนแน่ ช่วงนี้รายจ่ายจะลดน้อยลง มีเกณฑ์มีรายรับเพิ่มมากขึ้น ถือว่าช่วงนี้ทำเงินได้ดี มีเงินไหลเวียนเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ส่วนความรัก คนมีคู่ ยิ่งนาน ยิ่งรักกัน แถมมีโอกาสที่จะวางแผนร่วมกันไปยาวๆ อาจจะมีงานวิวาห์ได้ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ